ใครจะไปนึกว่าเรื่องนี้จะเป็นละครเวทีวะ แถมเป็น musical อ่ะ ดูมาแล้ว 2499 อันธพาล The Musical คือไม่นึกว่าจะได้มาทำอะไรแบบนี้นะ คือคุณดูคลิปผมดิ คุณคิดว่าผมจะได้โอกาสอะไรแบบนี้เหรอ ผมไม่ได้ดูอันธพาลครองเมืองมานานมากแล้ว แต่ถ้าที่ผมจำได้เนี่ย ผมมักจะพับแขนเสื้อขึ้นหลังดู เพราะผมอยากเท่เหมือนน้อยวงพลู คือไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะ แต่ขอบคุณมากๆครับ โอ้โหมึง นี่แหละความต่างของหนังกับการแสดงสด ไม่นึกว่าจะมีพลังขนาดนี้นะ แต่ผมคาดหวังฉากเปิดแดงใบเล่แบบนี้มากกว่านะ คือมึงมาขนาดนี้แล้วอะไคลแม็กซ์ของเรื่องคงเป็นกล้ามของนายรองลงมาก็น่าจะเป็นเพลงเป็นเมียพี่ต้องอดทน
เป็นเมียของเรา เธอต้องอดทน
และมึงมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่นายกับไอซ์พริษฐ์แม่งยืนประชันกันอะแล้วภาพแม่งเป็นมีมนี้เลยเว้ย แล้วกูไม่ได้คิดไปคนเดียวแม่งขำกันทั้งฮอลเสียงเบาไปหน่อย เพลงดังกว่านี้ได้ แต่ก็ไม่ได้ขัดใจอะไร ซีน slow motion ไม่ค่อย work นะในความเห็นผมอะเสียงนายต่ำมาก หล่อมาก หล่อเกินไป ดราม่าน่าประทับใจมากนะ พลังของการแสดงพอมันถึงแล้วคนดูก็จะรู้สึกตามเว้ย กูแทบจะร้องไห้ตามนักแสดงอะติดอยู่แค่อย่างเดียวคือพวกแม่งถอดเสื้อ คือไม่รู้ตั้งแต่ตอนไหนที่เห็นผู้ชายถอดเสื้อแล้วเป็นเรื่องตลกอะแต่พวกมึงเข้าใจปะคือเรื่องมันซีเรียสอะแข็งไหมล่ะมึง แข็งแรง ทุกคนแม่งแสดงดีมากอะโดยเฉพาะพี่คนนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเฮียผมชอบเสียงร้องเขาว่ะเท่สัตว์เต็มสิบผมให้
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。